นี่ครับ วันนี้จะมาปลูกโมกดอกส้มนะครับเนี่ย ได้โขดมาประมาณนี้จะเป็นรากพันไปพันมานะครับ นี่ก็แช่น้ำยาเร่งรากมาสักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็เดี๋ยวปลูกกันครับ ดินที่ผสมปลูกนะครับก็มี
ดินภูเขาไฟหนึ่งส่วนแล้วใบกระปูหนึ่งส่วน
ครับนี่ครับดินภูเขาไฟหนึ่งส่วนนะครับแล้วก็ดินหมักไปกัมปูนี่หมักประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับเอาไปกัมปูเพียวๆนะครับหมักก็ปีหนึ่งใส่ถุงไว้ครับ พอมันป่นดีแล้วก็เนี่ยเอามาใช้นะครับเดี๋ยว เราผสมเข้าด้วยกันนะครับสองอย่างนี้เราผสมเข้าด้วยกัน นะครับ พอเมื่อแล้วก็เดี๋ยวมาปลูกกันครับ นี่ครับเราก็หาหินก่อสร้างเรียกหินภูเขาไฟครับรองก้นก่อนนะครับก้อนใหญ่ๆรองก้นไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็เอาดินที่เราผสมเมื่อกี้นะครับใบก้ามปูหนึ่งส่วนแล้วก็ หินภูเขาไฟหนึ่งส่วนครับใส่ไป เราปลูกพวกนี้ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ให้เป็นที่พอใจ
เฮ้ย ยังไม่ได้ อะไรมากเลย
เอาดินโป่งๆหน่อยนะครับ ก็ได้ดินพอสมควรแล้วแล้วก็เอาต้นโมกของเรานะครับมาปลูก อันนี้จะให้รากลอยๆหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ ไม่ต้องลึกมากครับ แบบนี้ แล้วเราปลูกลงไป แล้วเดี๋ยว ตรงนี้นะครับเราเอาทรายนะครับทรายก่อสร้างเนี่ยครับ โรยไป พวกนี้ทรายมันจะเก็บความชื้นดีนะครับ เหมือน กันไม่ให้ดิน เรา เอาทรายใส่ไปเดี๋ยวรดน้ำนะครับ รดน้ำให้มันแน่นๆนี่ครับแค่นี้เสร็จเดี๋ยวเราน้ำ ทราย แค่นี้ครับ เนี่ยพอได้ทรายเสร็จแล้วครับใส่ทรายเสร็จแล้วก็รดน้ำให้ทรายมันเข้าตามซอกตามอะไรนะครับ ตรงไหนที่มันยุบไปแล้วก็ ใส่ทรายเข้าไปอีก เนี่ยครับ ให้มันแทรกไปตาม ส่วนของรากนะครับ เนี่ย เราก็ทำนี้ไปให้มันแน่นนะครับแล้วเราก็ ลดนะ นี่ครับพอเอาทรายแล้วก็เอาน้ำ ใส่ไล่ให้ดินมันเข้าตามซอกให้เรียบร้อยนะครับทรายเนี่ย แล้วก็ ถ้ามันเข้าดีแล้วเราก็จัดนี่มันต่ำไปแล้วก็ยกขึ้นนะครับ นี่ปลูกให้ต่ำไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามันสูงไงเราก็ ยกขึ้นได้ถ้าเราต่ำไปแล้วจะเอาลงไม่ได้แล้วครับ เนี่ยประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวใส่หินภูเขาไฟ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ พอจัดได้ที่เป็นนี่น่าพอใจแล้วก็โรยหินภูเขาไฟข้างหน้านี้เลยครับ นะครับโรยให้สวยนะครับ โรยให้รอบเลยครับ
มันสิ เอ๊ะมาก
นี่ครับโรยเลยครับ
เสร็จแล้ว
เนี่ยครับแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ
ไป
นี่ครับโมกดอกส้มครับ ตัวนี้ปลูกมา1 เดือน 25 วันแล้วนะครับ ก็ใบเขียวดีนะครับแล้วก็มีแตกใบอ่อนนะครับเนี่ย แตกใบอ่อนแล้ว แล้วก็รดน้ำวันเว้นวันนะครับบางทีก็ 2-3 วันทีนะครับ นะครับถ้าฝนตกก็รดช้าไปหน่อย เนี่ยครับก็ยังอยู่ดีนะครับ โมกดอกส้มต้นนี้ครับปลูกมา4 เดือนกับติด4 วันแล้วนะครับ เนี่ยครับก็ปกติดีนะครับ เนี่ยครับ แต่ก็ มีแตกกิ่งมีอะไรมั่งก็ ดูแลกันไปรดน้ำก็ 2-3 วันครั้งช่วงหน้าฝนนี่ก็ อาทิตย์ละครั้งไปเลยครับบางทีฝนสาดใส่มั่งอะไรมั่งก็ ปล่อยมันเลยเพราะเรารดไปเดี๋ยวไม่รู้ว่าฝนจะตกเมื่อไหร่นะครับก็ถ้าใบไม่เหี่ยวไม่อะไรก็ปล่อยเลยครับ นะครับก็ดูตามอาการต้นไม้นะครับ นะครับ ก็ปกติดีนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะพวกนี้เดี๋ยวเน่าตายได้ รดน้อยดีกว่า แล้วมันเราสังเกตมันดูครับถ้าใบสลด หรือไปอะไรก็รดน้ำเดี๋ยวก็ใบเต่งเหมือนเดิมครับเรา อย่ารดทุกวันนะครับ เดี๋ยวอาจจะ ตายได้ครับ ต้นนี้ก็โตช้านะครับ ดูก็ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงมากครับก็มีกิ่งมีอะไร นะครับกิ่งพวกนี้ อย่างกิ่งเนี้ยแตกมาใหม่ เนี่ยอย่างเงี้ยครับ แต่เรื่องก้านอะไรก็ไม่ดูไม่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ค่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆครับตัวนี้ก็รอออกดอกครับ ว่าดอกจะสวยแค่ไหนนะครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับโมกดอกส้มครับ ต้นนี้ปลูกมา4 เดือนกับ28 วันแล้วนะครับ ก็อยู่ปกติดีนะครับก็ ถ้าช่วงหน้าฝนนะครับตอนนี้ผมหน้าฝนนะครับผมก็อาทิตย์ละครั้งนะรดน้ำไม่รดบ่อยนะครับถ้าช่วงหน้าอื่นก็อาจจะ2 วัน 3 วันนะครับดูอาการต้นไม้ถ้าใบเหี่ยวก็รดนะครับถ้าไม่เหี่ยวผมก็ปล่อยยาวเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ และตัวนี้ผมปลูกนะครับ อยู่ใต้หลังคานะครับ ไม่เอาให้โดนแดดโดนฝนโดยตรงนะครับ นี่ครับต้นนี้ผมก็ปลูกอยู่ใต้หลังคานะครับเพราะว่าไม่ได้ให้ฝนร้อยนะครับ แดดร้อยฝนร้อยนี่ไม่นะครับก็ปลูกใต้หลังคาแต่ได้แดดเช้านะครับ ประมาณนี้ครับก็รดน้ำอย่างที่ว่านะครับ ไม่ต้องรดบ่อยนะครับพวกนี้ทีทิ้งผมเคยทิ้ง2 อาทิตย์นะครับก็ใบเริ่มเหี่ยวผมก็รดน้ำก็กลับมาใบ เต่งเหมือนเดิมนะครับก็ ถือว่าไม่ยากนะครับ เนี่ยครับต้นนี้ผมก็ปลูกอยู่ใต้หลังคานะครับแล้วก็ได้แดดเช้านะครับ ไม่ได้แดดร้อยฝนร้อยนะครับตัวนี้ ก็ อย่างที่บอกนะครับต้นไม้ตัวนี้ก็คืออย่ารดน้ำบ่อยนะครับ อันนี้ผมก็ บางทีถ้าหน้าฝนก็7 วันครั้ง หรือว่า ถ้าหน้าร้อนเนี่ยครับก็จะประมาณ 2-3 วันครั้งนะครับ ก็ประมาณเนี้ยครับ ครับบางทีก็เคยลองนะครับตัวนี้คือ แบบว่าไม่รดน้ำเลยสัก2 อาทิตย์นะครับ ก็อยู่ได้นะครับพอใบเริ่มเหี่ยวๆหน่อยก็รดน้ำก็ไปกลับมา เต่งสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรดูแลไม่ยากครับต้นนี้ ถ้าเราเข้าใจเขามันจะไม่ค่อยตายครับถ้าเกิด บางคน ปลูกแล้วตายอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยู่ที่การอาจจะขยันรดน้ำมากไปนะครับ ใครชอบปลูกต้นไม้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับโมกดอกส้มครับที่เราตัดกิ่งมาชำนะครับ ตัวนี้ก็ชำมา2 เดือนกับ12 วันนะครับนี่ครับ ได้ดูรากนะครับ ก็ออกมาหน่อยๆแค่นี้ครับ ไม่เยอะนะครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูอีกทีนะครับ เนี่ยครับ รากซูมใกล้ๆนะครับก็ประมาณนี้ครับ ก็โตยากเหมือนกันครับต้นนี้ แต่ก็ ไม่เหี่ยวไม่อะไรนะครับก็เดี๋ยวจะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะไปแช่น้ำยาเร่งรากสักหน่อยนะครับ เพื่อช่วยให้มัน รากมันโตไวกว่านี้ เดี๋ยวจะลงปลูกดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับว่า พัฒนาการจะเป็นไปถึงไหนนะครับตอนนี้ ครับสวัสดีครับ เนี่ยครับ ต้นโมกดอกส้มครับ ตัวนี้ชำน้ำมา2 เดือนกับ28 วันแล้วนะครับเดี๋ยวดูกันครับว่าเป็นไง นี่ครับก็รากก็ มีหน่อยๆนะครับแต่ก็ยังไม่เยอะไม่ยาวนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูอีกทีนะครับว่าประมาณไหนนะครับ เนี่ยครับรากเขาชัดๆก็ประมาณนี้ครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะลอง เอาไปปลูกดูนะครับแต่ตอนนี้ยังนะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้สักอีกเดือน2 เดือนนะครับแล้วก็จะมาปลูก แล้วจะ ทำคลิปต่อไปนะครับเพราะคดีคลิปนี้มันก็จะยาวไป จะนานไปนะครับ ก็ เดี๋ยวว่ามันเป็นยังไงนะครับจะคอยอัปเดตในคลิปต่อไปให้ดูนะครับ ใครชอบปลูกต้นไม้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ